พระเจ้าทรงรักฉันมากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้าทรงรักฉันมากมายทุกวัน เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป
สวัสดีค่ะเด็กๆ เราได้ฟังเพลงไปแล้วนะคะ เมื่อกี้นะ แล้วก็ได้ดูคลิปวิดีโอสั้นๆที่เป็นการ์ตูนนะ เราจะเห็นว่ามีพระเยซูกับเด็กชายคนหนึ่ง เด็กๆคิดว่าดูแล้ว คิดถึงเรื่องอะไรคะ วันนี้เราน่าจะเรียนเรื่องอะไรกัน ความรักของพระเจ้านั่นเอง นะคะ เราจะเห็นถึงความรักของพระเจ้าในเพลงบอกว่ารักเราตลอดเวลาไม่มีวันหยุดเลยนะคะ จันทร์ถึงอาทิตย์ 24 ชั่วโมงนะคะ แม้ว่าเราจะหลับพระเจ้าก็ยังรักเรา และในคลิปเนี่ยก็จะเห็นว่าพระเจ้าเนี่ยรักเราก็แสดงออกด้วยการปกป้องเรานั่นเอง ไม่ให้เราเนี่ยต้อง รับ ในสิ่งที่มากกว่าที่เราจะทนไหวหรือว่า ให้เราบาดเจ็บมากจนเกินไปเนาะ พระเจ้าก็ให้เราเจอสิ่งที่แบบ ยากนิดๆหน่อยๆเพื่อให้เราเติบโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะ แต่ว่าพระเจ้าไม่ได้ทำร้ายเรา เอาล่ะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านในพระคัมภีร์กันนะคะว่าในจดหมายรักของพระเจ้าเนี่ย พระเจ้าเนี่ยบอกว่ารักเราอย่างไร นะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านพร้อมกันเลยนะคะ เด็กๆเปิดในสดุดีบทที่ 23 นะคะ สดุดีบทที่ 23 นะ เอาละ ถ้าใครไม่มีพระคัมภีร์นะคะ หรือว่าเปิดไม่ทัน เดี๋ยวดูกันผ่านทางหน้าจอได้นะ ครูตูนจะขึ้นภาพไปให้นะคะ พระเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดุจเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงทำให้ข้าพเจ้านอนลงที่ทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงคืนความสดชื่นแก่ชีวิตของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพราะเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้ข้าพระองค์จะเดินฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์ไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์สถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์ปลอบโยนข้าพระองค์ พระองค์ทรงเตรียมโต๊ะอาหารให้ข้าพระองค์ ต่อหน้าต่อตา คู่อริของข้าพระองค์ พระองค์ทรงเจิมศีรษะข้าพระองค์ด้วยน้ำมัน ถ้วยของข้าพระองค์ก็ล้นอยู่ แน่ทีเดียวที่ความดีและความรักมั่นคงจะติดตามข้าพเจ้าไป ตลอดวันคืนแห่งชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้าจะอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์สืบไปเป็นนิจ อาเมน เด็กๆก็จะเห็นบ่อยนะว่าแบบ พระคัมภีร์เนี่ยชอบเปรียบเทียบเรากับแกะใช่ไหม ในตรงนี้เนี่ย ก็เป็นบทเพลงสดุดีของดาวิดนะ ดาวิดก็เป็นกษัตริย์คนหนึ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์นะคะ แต่ก่อนจะมาเป็นกษัตริย์เนี่ย ดาวิดเป็นคนเลี้ยงแกะ ดาวิดเขียนพระคัมภีร์ข้อนี้เนี่ย เพราะว่าพระเจ้าดลใจให้เขาเขียนนะ เขาก็เลยเปรียบเทียบกับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวก็คือแกะนั่นเอง เนาะ ทำไมถึงต้องเป็นแกะ เรามาดูกันนะว่าลักษณะของแกะเป็นอย่างไร เด็กๆรู้ไหมคะว่าแกะเนี่ยเลี้ยงยากสุดๆเลยนะ ถ้าจะเลี้ยงจริงๆให้มันดีนะ ไม่ใช่แบบเลี้ยงอยู่ในคอกเฉยๆ แล้วก็ตามที่เราไปให้อาหารในฟาร์ม ให้ขวดนมดูจุ๊บๆๆๆจริงๆแล้วเนี่ยแกะเลี้ยงยากกว่านั้นนะคะ แกะเนี่ยสายตาสั้น ใครสายตาสั้นบ้างต้องใส่แว่นยกมือขึ้น อาจจะยังเด็กอยู่สายตาดี คุณครูเนี่ยครูตูนเนี่ยสายตาสั้นนะ ขึ้นรถเมล์เนี่ยผิดเบอร์มาแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้ใส่แว่นแล้วก็ มองรถเมล์เนี่ยเลขผิด ขึ้นไปสักพักถึงรู้ว่าอ้าว ไม่ใช่ทางกลับบ้านนี่นา แกะเนี่ยสายตาสั้นนะคะ เดินไปไหนก็หลงทางใช่ไหม แล้วมันเนี่ยล้ม แล้วก็ลุกเองไม่ได้ด้วยนะ เพราะว่าขนมันเนี่ยหนา ตัวมันก็ใหญ่ใช่ไหม แต่เท้ามันทำไมเล็กนิดเดียวเอง ด้วยความที่เท้ามันเล็กเนี่ย แต่ตัวมันใหญ่เนี่ย เวลามันล้มก็บึ้ม เหมือนโต๊ะล้มอะเนาะ มันก็ลุกขึ้นมาเองไม่ได้ ต้องมีผู้เลี้ยงคอยดูแล แล้วก็ อุ้มมันขึ้นมาเนาะ ถ้าไม่อุ้มมันขึ้นมาหลายๆชั่วโมงเนี่ย ปล่อยมันนอนอยู่อย่างนั้น มันก็จะตายนะ รู้เปล่า มันไม่เหมือนหมาเนาะ ที่ล้มก็ลุกใช่ไหม แกะมันลุกเองไม่ได้ และมากกว่านั้นนะ ก็คือจริงๆอ่ะ ห้ามล้มเลยเนาะ ก็ต้องมีคนดูตลอด เพราะว่าถ้าล้มเนี่ย มันก็จะได้รับบาดเจ็บ เพราะว่าขามันเล็ก แต่ต้องรับน้ำหนักเยอะใช่ไหมคะ ก็อาจจะต้องแบบมีกระดูกหักหรืออะไรเนี่ย ก็ลำบากอีกเนาะ มากกว่านั้นเนี่ยมันขี้ตกใจ ถ้าคนเลี้ยงพามันไปกินน้ำที่แบบน้ำที่เคลื่อนไหวมีคลื่นหรืออะไรเงี้ย มันจะไม่กินเลยนะ เพราะมันตกใจมันขี้กลัวมากเนาะ เอาละค่ะ ข้อ1เนาะในพระคัมภีร์บทที่สดุดีบทที่23บอกว่าพระเจ้าเลี้ยงเราเหมือนเลี้ยงแกะ แสดงว่าเลี้ยงอย่างดีเลยเนาะ เพราะว่าแกะเลี้ยงยากใช่ไหม เด็กๆก็เลี้ยงยากหรือเปล่าแน่ ใครดื้อยกมือขึ้น ใครซนยกมือขึ้น ก็เป็นวัยของเราเนาะ ก็ซนตามสิ่งที่เราเป็นนั่นแหละ แต่ว่าเมื่อพ่อแม่พูดอะไรเราก็ต้องเชื่อฟังนะ อ่ะ ข้อ2บอกว่าพระเจ้าเนี่ยพาแกะไปนอนที่ทุ่งหญ้าเขียวสด อย่างที่บอกมันเลี้ยงยาก ถ้าไม่ใช่หญ้าเขียวๆเนี่ยมันไม่กินนะ ไม่นอนด้วย เพราะว่าไม่นุ่มใช่ไหม แล้วก็ต้องกินน้ำที่สงบนิ่งที่ครูตูนบอกเมื่อกี้ ถ้าน้ำไม่นิ่งมันก็ไม่กิน ขี้ตกใจ พระคัมภีร์ข้อต่อไปก็บอกว่าพระเจ้าคืนความสดชื่นให้กับชีวิตของเรา ทุกๆวันใช่ไหมเด็กๆบางคนต้องตื่นแต่เช้าไปโรงเรียนนะ กว่าจะได้แบบถึงบ้านทำการบ้านอีกนู่นนั่นนี่ใช่ไหม หรือว่าช่วงนี้อากาศร้อนเราก็จะรู้สึกเหนื่อยเพลียอยากนอน การที่เราเหนื่อยมาทั้งวันเนี่ย แล้วเราก็ได้นอนหลับสบาย ตื่นขึ้นมาเราก็สดชื่นสังเกตไหม มีแรงที่จะทำอะไรต่อ เนี่ยคือพระเจ้าเนี่ยสร้างให้เราเนี่ยนอนกลางคืนใช่ไหมคะ มืดเพื่อที่จะให้เราพักผ่อน ร่างกายเราได้ซ่อมแซมตัวเองเนาะ แล้วตื่นขึ้นมาก็สดชื่นพร้อมที่จะทำอะไรต่างๆนานา เด็กๆลองคิดดูสิ ว่าถ้าพระเจ้าสร้างแต่กลางวันน่ะ มีแต่ดวงอาทิตย์ 24 ชั่วโมงอ่ะ เด็กๆจะรู้สึกไงคะ เหนื่อยไหม ไม่ได้พักผ่อนเลย อันนี้คือความเรียกว่าอะไร ความฉลาดของพระเจ้า แล้วก็ความเอาใจใส่ของพระเจ้าเนาะ ที่รู้จักมนุษย์ดีนะ ต่อมาข้อ4กับข้อ5นะคะ อันนี้เด็กๆอาจจะงงนิดนึง บอกว่า พาเราเดินผ่าหุบเขาที่น่ากลัวใช่ไหม ตรงนี้ก็เปรียบเทียบกับความยากในชีวิต สำหรับเด็กๆก็อาจจะเป็นแบบ ทะเลาะกับเพื่อนไหม เพื่อนงอน คุณพ่อคุณแม่ โดนคุณพ่อคุณแม่แบบ อาจจะโดนลงโทษในสิ่งที่เราดื้อแต่เราก็ไม่เข้าใจว่าเราดื้อตรงไหนใช่ไหม หรือว่าเจอข้อสอบที่ยาก มีอะไรอีกของหาย ไอเรื่องพวกเนี้ย พระเจ้าอ่ะ ก็กำลังฝึกเด็กๆเนาะ สอนเด็กๆให้เป็นคนที่โตขึ้น แล้วก็มีประสบการณ์ที่จะรู้จักสิ่งที่มันยากขึ้น มีความเครียดความกังวลที่มากขึ้น เพื่อที่เราจะโตเป็นผู้ใหญ่นะ ที่สามารถที่จะ สู้กับความยากลำบากได้นะ แล้วก็เป็นคนที่ช่วยเหลือคนอื่นได้นั่นเอง เพราะว่า เราเคยเจอปัญหาเราก็จะได้ช่วยเหลือคนอื่นได้นะ ตรงนี้บอกว่าพระเจ้าเนี่ย จะอยู่กับเด็กๆ พระเจ้าเป็นเพื่อนแท้กับเรานะ แม้ว่าเราจะต้องเจอสิ่งที่ยากลำบาก หรือว่าต้องเดินไปในทางที่แบบมันมืดตื้อๆน่ากลัวเนี่ย พระเจ้าจะไม่ทิ้งเรา พระเจ้าจะอยู่กับเรา และจะเดินไปด้วยกับเรา มากกว่านั้นเนี่ย พระเจ้าเนี่ย จะช่วยให้เราผ่านไปได้ด้วยดีด้วยนะ โอเค และข้อสุดท้ายเนี่ยก็บอกว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยจะติดตามเด็กๆไปตลอดชีวิตของเด็กๆเลยนะ ก็คือตลอดกาลเราจะอยู่กับพระเจ้า สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือว่าพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งเราเนาะ และพระเจ้าไม่เคยเลิกรักเรา ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ อย่างเช่น เด็กๆทำผิดเนี่ย แม้ว่าจะโดนคุณพ่อคุณแม่ว่าใช่ไหม หรือว่าคุณพ่อคุณแม่งอน อาจจะลงโทษเราอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกเสียใจไม่พอใจ แต่ว่า คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่ได้ หยุดที่จะรักเด็กๆใช่ไหมคะ ก็ยังทำกับข้าวให้กิน พาเด็กๆไปส่งโรงเรียน ไม่ได้เอาเด็กๆไปทิ้งข้างถนนใช่ไหม เนี่ยก็คือความรักของพ่อแม่ แม้ว่าจะลงโทษเรา หรือว่าจะมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน แต่ว่าพ่อแม่ก็ยังรักและดูแลเรา นี่ก็เป็นความรักของพระเจ้าเนาะ คือพระเจ้าจะไม่มีวันเลิกรักเด็กๆทุกคน เอาละค่ะ วันนี้ก็พูดถึงเรื่องความรักของพระเจ้าคร่าวๆนะคะ ถ้าใครยังฟังแล้วไม่ค่อยเข้าใจ เดี๋ยวตอนจบเรามีคลิปหนึ่งนะคะ ที่ให้เห็นว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่กับเด็กๆตลอดเวลา แล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่กับเด็กๆ แม้ว่าเด็กๆจะมองไม่เห็นนะ แต่ว่าพระเจ้าก็ทรงดูแลแล้วก็อยู่เป็นเพื่อนกับเราทุกคน เอาละค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ในสัปดาห์ต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย